สวัสดีครับ พบกับ เด็ค ธันเดอร์ดรากอน นะครับเลขรหัส หนึ่งห้าสามสอง แปลไทยพิเศษนะครับผม นี่เรามาดูว่า อันไหนจะแจ่มนะครับผม โอ้โห อุ้ยแถมจากเด็คที่แล้วนะครับ ที่เรารีวิวไปจำได้ไหมครับ แถมไอ้นี่มาด้วย เด็คที่เสมือนว่าทุกเด็คจะต้องมีนะครับผมขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับ อ่าอเลสเตอร์นะครับผมในโอ้การเป็นนี้ไม่เจอหน้านานแล้วนะ เป็นเผ่าสายฟ้าเนาะที่ โหดจริงๆเลย ก็น่าจะเป็นเด็คที่เน้นสายฟ้าแหละ เพราะว่า ธันเดอร์ดรากอน นะครับ อย่างต่ำนี้ต้องมีทั้งหมดสามตัว มีการ์ด support แบตเตอรี่แมนด้วยนะครับผม แล้วก็มีหีบนะครับ หีบทองคำ อืม ก็เป็นเด็คที่เน้น Thunderstorm นะครับ เด็คมังกรสายฟ้า แล้วก็แบตเตอรี่แมน เพื่อเป็นเด็คที่รวมๆกันมานะครับ ว่าเราต้องใส่อุระระมาได้นะครับ อืม โอเค คือจากที่ดูคร่าวๆนะครับ เด็คเนี่ยจะประกอบไปด้วยสองแบบนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ การที่ มี นะครับ มีเด็ค สายฟ้าแน่ๆเลย แต่ถ้าเราใส่สายฟ้าเฉยๆเนี่ย มันจะ ไม่ได้นะครับ เขาก็เลยใส่นี่มาด้วย เขาก็เลยใส่แบตเตอรี่แมนมานะครับ เพื่อให้มันได้ combo ได้ง่ายนะครับผม อ่า เดี๋ยวแยกไว้กับดัก monster กันนะครับ ว้าว คือแต่ละใบนี้ที่เขาใส่มานะครับ ก็จะมีจุดประสงค์ความ combo ที่เขาให้มานะครับ เราก็มาดูนะครับว่า combo ที่เขาต้องใช้นะครับ ก็มีอะไรบ้างนะ สิ่งที่ไม่เข้าใจครับ คือเขาให้ ให้อเลสเตอร์มาแค่ใบเดียวนะครับ ต้องซื้อหลายใบ เพราะว่าถ้าเรามีอเลสเตอร์นะครับ ที่เป็น monster fusion ด้วยเนี่ย จะทำให้มันเล่นง่ายขึ้นนะครับ มันจะแปลได้หลายรูปแบบ นะ แต่เขาก็ให้ monster link มาค่อนข้างเยอะนะครับ เผื่อคนที่ ออกแนวชอบเล่นลิงก์นะครับ เพื่อที่มันจะได้ง่าย กับ combo ของตัวเองนะครับ นี่ไง เห็นปะมันต้องมีครับใบนี้ อ่า เรามาดูนะครับ ก็ S card นะครับ S card ก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็น อ่า ฟิวชั่นนะครับ สามใบนะครับผม แล้วก็อ๋อจะลืมไม่ได้นะครับ monster link monster link ให้มาทั้งหมดหกใบด้วยกันนะครับหกใบปะเจ็ดใบเจ็ดใบเจ็ดใบนะครับ แล้วก็เป็น monster ธรรมดานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองใบนะครับ เป็น monster นะครับ เป็น monster ที่ไม่ เป็น monster ปกติและ monster effect ธรรมดานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบใบเป็นเวทมนต์นะครับ แล้วก็กับดักเนี่ยให้มาทั้งหมดสองใบด้วยกันนะ เรามาดู monster fusion นะครับ monster fusion ที่เขาให้มานะครับ ใบแรก ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเท่มากเลยนะครับ เพราะว่าเป็น monster fusion นะครับธาตุมืดนะครับเลเวลที่ เจ็ด ดาวนะครับ Attack สองพันหกร้อย Defense สองพันสี่ร้อย ก็เป็น Thunder Dragon นะครับ กับ monster เผ่าสายฟ้าหนึ่งตัว ต้องอัญเชิญแบบฟิวชั่นนะครับ แล้วก็เอฟเฟกเนี่ย สามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดนี้จากใน deck Extra Deck นะครับ ใน turn ที่มีการสั่งใช้งาน effect monster เผ่าสายฟ้าจากบนมือนะครับ โดยบูเชน monster effect เผ่าสายฟ้าที่ไม่ใช่ monster fusion หนึ่งตัวนะครับ โดยเราจะไม่สามารถใช้ monster fusion ก็ได้นะครับผม อ่านะครับ ตรงที่แสงพอดีเป๊ะนะครับสองครับแต่เท่าที่อยู่ใน monster zone เนี่ย ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถนำการ์ดจาก deck ขึ้นมือได้นะครับ ยกเว้นการจั่วปกตินะครับผม และหากการ์ดนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดเนี่ย เราสามารถรีมูฟมอนสเตอร์เผ่าสายฟ้าจากสุสานออกนอกเกมหนึ่งตัวแทนการถูกทำลายได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น monster ที่อมตะพอสมควรนะครับ เนื่องจากมันจะรีมูฟออกไปได้นั่นเอง ว้าว สิบ ดาวนะครับธาตุแสงแล้วก็ Attack สามพันสองร้อย Defense สี่พัน นางฟ้า Fusion Effect นะครับ ก็อเลสเตอร์ของเรานะครับ กับ monster ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษจาก Extra Deck หนึ่งตัวนะครับ การ์ดนี้จะต้องอัญเชิญแบบฟิวชั่นโดยใช้วัตถุดิบในการฟิวชั่นที่ระบุไว้นะครับ ในขณะที่หงายด้านบนสนามเนี่ยให้นับว่าเป็นธาตุของการ์ดใบนี้ให้เป็นธาตุมืดนะครับธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟธาตุแสงนะครับ turn ละครั้งเนี่ยใน turn ของผู้เล่นทุกฝ่ายเนี่ยเราสามารถเลือก monster คำว่าสัตว์อัญเชิญนะครับ บนสนามของเราเนี่ยหรือจากสุสานเราหนึ่งตัว จากนั้นรีมูฟมอนสเตอร์ถูกเลือกนำ monster บนสนามผู้เล่นฝั่งข้ามที่มีธาตุเดียวกับ monster ที่ถูกเลือกนะครับออกนอกเกมได้ ถือว่าโกงใช้ได้นะครับผม ต่อมานะครับเราก็มาดู monster สิบ ดาวนะครับธาตุแสงแล้วก็ Attack สามพันสองร้อย Defense สามพันสองร้อย สายฟ้า Fusion Effect นะครับ monster คำว่า Thunder Dragon นะครับสามตัวนะครับผมการมีต้องอัญเชิญแบบฟิวชั่นและอัญเชิญแบบวิธีนี้วิธีเดียวเท่านั้นนะครับ สามารถอัญเชิญแบบพิเศษการนี้ครับจากใน Extra Deck ของเรา โดยรีมูฟมอนสเตอร์เผ่าสายฟ้าจากบนมือเราหนึ่งตัว และ monster ที่มีคำว่าเผ่าสายฟ้าที่ไม่ใช่ Thunder Dragon Token นะครับ อ่า ที่ไม่ใช่ Thunder Dragon การ์ดใบเนี้ยที่เป็นฟิวชั่นอ่ะนะ จากบนสนามของเราอีกหนึ่งตัวออกนอกเกม มันจะไม่ต้องใช้การ์ดฟิวชั่นนะครับ ใน turn ผู้เล่นทุกฝ่ายเนี่ยเมื่อมีเอฟเฟกต์ของ monster เผ่าสายฟ้าถูกสั่งใช้งานจากบนมือหรือ รวมถึงในช่วงของ damage step เนี่ยเราสามารถเลือกทำลายการ์ดบนสนามได้หนึ่งใบ และหากการ์ดไม่ถูกทำลายนะครับ เมื่อมีเอฟเฟกต์ของการ์ดเราสามารถรีมูฟการ์ดจากในสุสานของเราออกนอกเกมสองใบนะครับ แทนการถูกทำลายได้ ก็ถือว่าเจ๋งนะครับ ถือว่าเจ๋งแจ๋วใช้ได้เลย ต่อมา monster link นะครับธาตุมืด Attack สองพันสี่ร้อย ลิงลบสามนะครับ ผู้ใช้เวท Fusion Effect monster ที่มีเผ่าเดียวกันนะครับ ที่ไม่ใช่โทเค็นนะครับสองตัวขึ้นไป เราสามารถใช้งานเอฟเฟกที่สองนะครับของการ์ดนี้ turn ละครั้งหนึ่งหากการ์ดมีถูกอัญเชิญแบบลิงก์สำเร็จเนี่ย สามารถอัญเชิญแบบพิเศษจากมือของเราลงมาบนสนามผู้เล่นฝั่งข้ามในสภาพตั้งป้องกัน ในโซนที่ link marker ของการ์ดนี้ได้หนึ่งตัวสองเราสามารถเรียกเปลี่ยนนะครับ สามารถเลือก monster ที่หงายหน้าอยู่ในโซนที่มี link marker ของการ์ดใบนี้หนึ่งตัวอัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่มีคำเดียวกันกับ monster ถูกเลือกจากใน deck ของเราอยู่ในโซน link marker ของการ์ดใบนี้หนึ่งตัว monster ถูกอัญเชิญแบบพิเศษด้วยวิธีนี้เอฟเฟกจะไร้ผลนะครับธาตุมืดนะครับธาตุมืด monster effect สองตัวแต่ละครั้งนะครับ สามารถนำ monster ที่หงายหน้าอยู่โซนที่มี link marker ของการ์ดใบนี้หนึ่งตัวเนี่ยและเลือก monster ที่หงายหน้าบนสนามผู้เล่นฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัวจนกระทั่ง end phase เนี่ยพลังโจมตี monster ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามที่ถูกเลือกจะลดลงเท่ากับค่าพลังโจมตี monster ถูกเลือกของการ์ดใบนี้นั่นเองอู้นอนบนเมฆเท่มากเลยนะใบนี้ธาตุแสงนะครับ Attack หนึ่งพันหกร้อย ลิงลบสองสายฟ้า link effect monster สายฟ้าสองตัวนะครับ เลือกหนึ่งตัวใน turn ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับ ให้นับว่าเป็นเอฟเฟกต์ความเร็วสูง สามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ และเลือกอัญเชิญพิเศษ monster เผ่าสายฟ้าที่ไม่ใช่ monster link จากสุสานเรา ลงมาบนสนามเราในโซนที่ link marker ของการ์ดใบนี้ได้หนึ่งตัวลิงคูริโบธาตุมืดนะครับ Attack สามร้อยลิงลบหนึ่ง Cyber link effect monster level หนึ่งดาวหนึ่งตัว เราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกที่สองของการ์ดใบนี้ได้ turn ละครั้งเท่านั้น เมื่อผู้เล่นฝั่งตรงข้ามประกาศโจมตีนะครับ สามารถบูชาการ์ดใบนี้เพื่อเปลี่ยนค่าพลังโจมตี monster ที่ถูกเลือกเนี่ยกลายเป็นศูนย์และจนกระทั่ง end phase นั่นเอง ใน turn ของผู้เล่นทุกฝ่ายหากการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเนี่ยสามารถบูชา monster level เท่ากันหนึ่งดาวเนี่ยบนสนามหนึ่งตัวอัญเชิญพิเศษการ์ดใบนี้ได้ ธาตุแสงนะครับ Attack พันสองร้อยลิงลบสองก็เป็น Cyber Link นะครับ monster สองตัวธาตุแสงนะครับ Attack สองพันแปดร้อย ลิงลบสี่สายฟ้า link effect monster เผ่าสายฟ้าสองตัวขึ้นไป สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ turn ละครั้งเท่านั้น หากการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบลิงก์สำเร็จเนี่ย สามารถเลือก monster คำว่า Thunder Dragon นะครับ ที่ถูกรีมูฟออกนอกเกม หรือสุสานหนึ่งตัวเนี่ย และเอฟเฟกต์ monster ที่ถูกเลือกในช่วงที่การ์ดใบนี้ ทิ้งการ์ดบนมือและสั่งใช้งานเอฟเฟกต์นั้นโดยทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือเนี่ย จากนั้นนำ monster ที่ถูกเลือกไปวางไว้บนสุดหรือล่างสุดของ deck เรา หากมี monster เผ่าสายฟ้าบนสนามเราถูกทำลายจากการต่อสู้ หรือถูกทำลายโดยผลจากเอฟเฟกต์ของการ์ด สามารถรีมูฟการ์ดจากในสุสานของเราเท่าออกนอกเกมได้สามใบแทนการถูกทำลายได้ธาตุมืด Attack พันแปดร้อย ลิงลบสองนะครับ ผู้ใช้เวท link effect monster นี้มีเผ่าและธาตุต่างกันสองตัว ในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ในสุสานหรือบนสนามเนี่ยให้นับว่าเป็นผู้อัญเชิญอเลสเตอร์นะครับ และในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่บนสนามเราเนี่ยหากมี monster อัญเชิญแบบฟิวชั่นยกเว้นช่วง damage step เราสามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ และให้นำการ์ดเวทมนต์ศาสตร์เวทอัญเชิญหรือคัมภีร์ของกฎหมายเนี่ย จาก deck ขึ้นมือหนึ่งใบ หากการ์ดนี้ถูกทำให้ออกจากสนามในขณะที่หงายหน้าบนสนามเราโดยผลเอฟเฟกต์ของการ์ดผู้เล่นฝั่งตรงข้าม เราสามารถนำการ์ดกับดัก นามแห่งเวทโทเมกาเมจิเชียนจาก deck เราขึ้นมือหนึ่งใบ ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของอเลสเตอร์ก็จะสบายหน่อยนะครับ ถ้าแสงเนาะสี่ดาว Attack หนึ่งพัน Defense หนึ่งพัน นะครับ แบตเตอรี่แมน เราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดนี้ได้ turn ละครั้งเท่านั้น เมื่อถูกอัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบพลิกหงายหรืออัญเชิญแบบพิเศษสำเร็จเนี่ยสามารถนำ monster คำว่าแบตเตอรี่แมนจาก deck ขึ้นมือหนึ่งตัว และหากเราทำสำเร็จเนี่ยค่าพลังโจมตีพลังป้องกันตั้งต้นของการ์ดนี้จะกลายเป็นสองเท่า สองในช่วง end phase เราให้ทำลายการ์ดใบนี้ อุระระนะครับธาตุไฟนะครับสามดาว Attack ศูนย์ Defense หนึ่งพันแปดร้อย สามารถสั่งใช้งานการ์ดใบนี้ได้ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับ ใน turn ผู้เล่นทุกฝ่ายเมื่อมีการ์ดหรือเอฟเฟกต์การ์ดถูกสั่งใช้งานเนี่ย เราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากมือโดยเอฟเฟกต์ดังต่อไปนี้ นำการ์ดจาก deck ขึ้นมือ อัญเชิญแบบพิเศษจากใน deck หรือส่งการ์ดจาก deck ลงสุสาน ธาตุแสงนะครับเลเวลสี่ดาว Attack หนึ่งพันห้าร้อย Defense หนึ่งพันห้าร้อย สายฟ้าเอฟเฟกต์สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ได้ turn ละครั้งเท่านั้น เมื่ออัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบพิเศษสำเร็จเนี่ย สามารถนำ monster เผ่าสายฟ้าจาก deck เราลงสุสานได้หนึ่งตัว สอง ในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ บน monster zone เนี่ย หากมี monster อัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบพิเศษสำเร็จเนี่ย อัญเชิญแบบเราสามารถอัญเชิญแบตเตอรี่แมนโทเค็น ธาตุสายฟ้าธาตุแสงนะครับ เผ่าสายฟ้าเลเวลหนึ่งดาว พลังโจมตีพลังป้องกันศูนย์ลงมาบนสนามหนึ่งตัว และเมื่อมีเอฟเฟกต์คำว่าแบตเตอรี่แมนจากสนามเราหรือสุสานเราหนึ่งตัว จนกระทั่ง end phase นี้ ชื่อของการ์ดนี้จะกลายเป็น monster ที่ถูกเลือก ธาตุมืดนะครับ Attack อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย Defense หนึ่งพันห้าร้อย ห้า ดาวนะครับ นางฟ้าสายฟ้าเอฟเฟกต์นะครับ turn ละครั้งเนี่ยเราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดนี้ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับผมก็เป็น Thunder Dark Dragon นั่นเอง ใน turn ผู้เล่นทุกฝ่ายเนี่ยเราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือของเราและนำ Thunder Dragon Dark นะครับจาก deck เราขึ้นมือหนึ่งตัว หากการ์ดใบนี้ถูกรีมูฟออกนอกเกมหรือถูกส่งลงสุสานจากบนสนามเนี่ยเราสามารถนำการ์ด Thunder Dragon นะครับที่ไม่ใช่ Thunder Dragon Dark จาก deck ขึ้นมือได้หนึ่งตัว ธาตุมืดนะครับเลเวลอยู่ที่ แปด ดาว Attack สองพันแปดร้อย Defense ศูนย์นะครับ สายฟ้าเอฟเฟกต์เราสามารถอัญเชิญแบบปกติหรือเซตความได้จะต้องอัญเชิญแบบพิเศษจากมือของเราโดยรีมูฟ monster เผ่า โดยรีมูฟ monster ธาตุแสงและ monster ธาตุมืดจากสุสานเราออกนอกเกมอย่างละหนึ่งใบ เทิร์นละครั้งหากมีเอฟเฟกต์ของการ์ดหรือการ์ดถูกสั่งใช้งานจากบนมือ การ์ดนี้จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามร้อย จนกระทั่ง end phase และเมื่อการ์ดนี้ทำลาย monster ของผู้เล่นฝั่งตรงข้ามจากการต่อสู้สำเร็จเนี่ย เราสามารถรีมูฟการ์ดนี้จากสุสานเราออกนอกเกมหนึ่งใบ และนำ monster เผ่าสายฟ้าจาก deck เราขึ้นมือหนึ่งใบ เทิร์นละครั้งนะครับในช่วง monster ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราสามารถเลือกนำการ์ดที่ถูกรีมูฟออกนอกเกมไปวางไว้บนสุด หรือล่างสุดของการ์ดใบนี้ ล่างสุดของ deck ได้หนึ่งใบ ธาตุแสงนะครับ สาม ดาว Attack ศูนย์ Defense หนึ่งพันแปดร้อย Psychic Junior Effect เราสามารถสั่งใช้งาน Effect ได้ turn ละครั้งเท่านั้น ใน turn ผู้เล่นทุกฝ่าย เมื่อมี monster บนสนามถูกสั่งใช้งานเอฟเฟกของมัน หรือเมื่อมีการ์ดเวทมนต์หรือการ์ดกับดักที่หงายหน้าบนสนามถูกสั่งใช้งาน เราสามารถส่งการ์ดใบนี้จากมือหรือบนสนามลงสุสานและทำลายการ์ดใบนั้นได้ ธาตุแสงนะครับ เลเวล หก ดาว Attack หนึ่งพันแปดร้อย Defense สองพันสองร้อย สายฟ้า เอฟเฟกต์ เทิร์นละครั้งเราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง หรือ สอง ของการ์ดใบนี้ turn ละครั้งเท่านั้น หนึ่ง เราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือเราและอัญเชิญเป็นพิเศษ Thunder Dragon นะครับ ที่ถูกรีมูฟออกนอกเกมหรือสุสานของเราเนี่ย ยกเว้น Thunder Dragon นะครับ ฮอกการ์ดใบนี้ สอง หากการ์ดนี้อยู่ถูกรีมูฟออกนอกเกม หรือถูกส่งลงสุสานจากบนสนาม เราสามารถนำการ์ดบนมือของเรากลับเข้า deck ได้ตามจำนวนเท่าใดก็ได้ และคุยกับการ์ดจาก deck ของเราได้ตามจำนวนที่เท่ากัน นี่ Thunder Dragon พระเอกของเรานะครับธาตุแสง ห้า ดาว Attack หนึ่งพันหกร้อย Defense หนึ่งพันห้าร้อย สายฟ้า เอฟเฟกต์ ที่การ์ดใบนี้นะครับ สามารถนำ Thunder Dragon จาก deck เราขึ้นมือได้สองใบ ธาตุมืดเลเวล หก ดาว Attack สองพันสี่ร้อย Defense ศูนย์ สายฟ้า เอฟเฟกต์ เทิร์นละครั้งเนี่ยเราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์การ์ดใบนี้ได้หนึ่งอย่างนะครับ หนึ่งเนี่ยเราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากมือของเราและนำการ์ดที่มีคำว่า Thunder Dragon นะครับ ที่ถูกรีมูฟออกนอกเกม หรือจากสุสานเราของเราขึ้นมือหนึ่งตัว ยกเว้นการ์ดใบนี้ สอง หากการ์ดใบนี้ถูกรีมูฟออกนอกเกม หรือถูกส่งลงสุสานจากบนสนาม เราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่มีคำว่า Thunder Dragon บนสนามเราได้หนึ่งตัวนะครับผม มอนที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษด้วยวิธีนี้กลับขึ้นมือในช่วง end phase ของ turn นี้ ธาตุแสงสี่ดาว Attack หนึ่งพันเก้าร้อย Defense แปดร้อย สายฟ้า เอฟเฟกต์ แต่เท่าที่หงายหน้าบนสนามเนี่ย ผู้เล่นทุกฝ่ายจะไม่สามารถนำการ์ดจาก deck ของตนเองขึ้นมือได้นอกเหนือจากการจั่ว สอง ใน turn ผู้เล่นทุกฝ่ายเนี่ย เมื่อผู้เล่นฝั่งข้ามอัญเชิญแบบพิเศษ monster หนึ่งตัว สามารถส่งการ์ดนี้ในขณะที่หงายหน้าบนสนามลงสุสานเพื่อทำให้การอัญเชิญแบบพิเศษ monster ตัวนั้นไร้ผลและทำสำเร็จเนี่ยทำลายทิ้งด้วยนะครับ อเลเตอร์นะครับธาตุมืดสี่ดาว Attack หนึ่งพัน Defense หนึ่งพันแปดร้อย ผู้ใช้เวท เอฟเฟกต์ ใน turn ผู้เล่นทุกฝ่ายเนี่ยเราสามารถส่งการ์ดนี้จากมือ ลงสุสานนะครับ และเลือก monster fusion บนสนามละหนึ่งตัว monster ที่ถูกเลือกจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งพันจนกระทั่ง end phase สอง ในขณะที่การมีถูกอัญเชิญแบบปกติ หรือพลิกหงายสำเร็จเนี่ย สามารถนำศาสตร์แห่งการอัญเชิญจาก deck ขึ้นมือได้หนึ่งใบ ธาตุแสงหนึ่งดาวนะครับ Attack ศูนย์ Defense สองพัน สายฟ้า Effect turn ละครั้งเราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ได้หนึ่งอย่างเท่านั้น ใน turn ผู้เล่นทุกฝ่ายเราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากมือเราและเลือก monster เผ่าสายฟ้าบนสนามหนึ่งตัว monster ที่เลือกจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าร้อย สอง หากถูกรีมูฟออกนอกเกม หรือถูกส่งลงสนามจากบนสนาม เราสามารถนำ Thunder Dragon Matrix จาก deck ขึ้นมือได้หนึ่งใบ อ้าว ใบนี้มันติดกับใบนั้นเนาะโอเคนะว่าเป็นฟิวชั่นนะครับก็มาอยู่อเลเตอร์มันน่าจะมีฟิวชั่นอีกใบหนึ่งเท่ากับ deck นี้มีให้ฟิวชั่นมาทั้งหมดสี่ใบนะครับ ก็ธาตุแสงนะครับ แล้วก็รีเวลอยู่ที่ เก้า ดาวนะครับ Attack สองพันห้าร้อย Defense สองพันหนึ่งร้อย เครื่องจักร Fusion Effect อเลเตอร์ monster ธาตุแสงหนึ่งตัว ใน turn ผู้เล่นทุกฝ่ายเนี่ยเมื่อมีเวทกับดักหรือเอฟเฟกถูกสั่งใช้งานเนี่ยเราสามารถส่งการ์ดที่มีชนิดเดียวกันกับการ์ดที่ถูกสั่งใช้งาน จากมือลงสุสานหนึ่งใบ จากนั้นทำให้การ์ดเป็นนั้นไร้ผลและทำสำเร็จเนี่ยทำลายทิ้งนะครับ โอเค มาดูเวทมนต์กันบ้างนะครับผม เวทมนต์นะเวทมนต์แรกเวทมนต์ field นะครับของอเลเตอร์ สามารถสั่งใช้งานได้ turn ละครั้ง เมื่อถูกสั่งใช้งานสามารถนำอเลเตอร์จาก deck ขึ้นมือได้หนึ่งตัว สอง การสั่งใช้งานเอฟเฟกของการ์ดเราที่มีผลในการอัญเชิญแบบฟิวชั่น monster ฟิวชั่นจะไม่สามารถถูกทำให้ไร้ผลได้ ในขณะที่มี monster ถูกอัญเชิญแบบฟิวชั่นผู้เล่นฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถสั่งใช้การ์ดและเอฟเฟกของการ์ดได้ ศาสตร์แห่งการอัญเชิญนะครับผมก็เป็นเวทมนต์ธรรมดานะครับ สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกที่สองของการ์ดใบนี้ turn ละครั้งเท่านั้น เมื่อถูกสั่งใช้งานเนี่ยให้ฟิวชั่น monster ฟิวชั่นจาก Extra Deck โดยใช้วัตถุดิบเนี่ยจากมือของเรานะครับ เป็นวัตถุดิบในการฟิวชั่น หาก monster ที่ทำการอัญเชิญในครั้งนี้เป็น monster สัตว์อัญเชิญนะครับ เราสามารถรีมูฟมอนสเตอร์จากบนสนามเราและหรือจากสุสานผู้เล่นทุกฝ่ายออกนอกเกมได้ เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบ สอง หากการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเนี่ยสามารถเลือก monster นะครับ ที่ถูกรีมูฟออกนอกเกมหนึ่งตัวเนี่ยนำการ์ดใบนั้นกลับเข้า deck จากนั้นเราสามารถนำ monster ที่ถูกเลือกกลับขึ้นมือเจ้าของเรานะครับ ก็เหมือนเอาอาริเตอร์กลับเข้ามา เวทฟิวชั่นนะครับ โดยใช้ Instant Fusion จ่าย life point หนึ่งพันเนี่ย ฟิวชั่น monster ฟิวชั่นจาก Extra Deck ที่มีเลเวลเท่ากับ ห้า ดาวหรือน้อยกว่า หนึ่งตัว monster ที่ถูกอัญเชิญแบบฟิวชั่นด้วยวิธีนี้ให้นับว่าเป็นการอัญเชิญแบบฟิวชั่นและไม่สามารถโจมตีได้และถูกทำลายในช่วง End Phase เวทมนต์ปกตินะครับ เมื่อถูกสั่งใช้งานจั่วการ์ดจาก deck สองใบ และรีมูฟมอนสเตอร์ธาตุมืดจากบนมือเราออกนอกเกมหนึ่งตัว หากบนมือเราไม่มีมอนสเตอร์ธาตุมืดให้ส่งการ์ดบนมือเราทั้งหมดลงสุสาน เวทมนต์ปกตินะครับ Cross Bridge ได้ turn ละใบเท่านั้น เมื่อถูกสั่งใช้งานให้รีมูฟมอนสเตอร์จากบนมือและหรือที่หงายหน้าบนสนามเราออกนอกเกมสองตัว โดยมีเผ่าและธาตุเหมือนกันทั้งหมดนะครับ และมีชื่อแตกต่างกันด้วย เมื่อมอนสเตอร์ที่มีเผ่าและธาตุตั้งต้นเหมือนกับมอนสเตอร์ถูกรีมูฟออกนอกเกมด้วยวิธีนี้ แต่มีชื่อแตกต่างกันจาก deck เราขึ้นมือหนึ่งตัว เวทมนต์ปกตินะครับ เราสามารถสั่งใช้งานผู้สืบทอดวัตผู้สืบทอดวัตถุแห่งดวงดาวได้ turn ละใบเมื่อถูกสั่งใช้งานให้เลือกมอนสเตอร์จากในสุสานหนึ่งตัวอัญเชิญแบบพิเศษมอนสเตอร์ที่ถูกเลือกลงมาบนสนามเราในโซนที่ link marker มอนสเตอร์เท่านั้นชี้ หีบทองคำนะครับ เวทมนต์ปกติให้รีมูฟการ์ดจาก deck เราออกนอกเกมในสภาพหงายหน้าหนึ่งใบ ในช่วง standby phase ที่ สอง ของเรา หลังจากที่สั่งใช้งานการ์ดใบนี้ ให้นำการ์ดที่ถูกรีมูฟกลับขึ้นมือของเรา เวทมนต์ปกตินะครับ สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง หรือ สอง ของ Thunder Dragon Fusion ได้ turn ละครั้งเท่านั้น อัญเชิญแบบฟิวชั่น monster fusion เผ่าสายฟ้าจาก Extra Deck ของเรา โดยวัตถุดิบในการฟิวชั่นที่ต้องการจากบนสนามเราหรือสุสานได้ และหรือ monster ของเราที่ถูกรีมูฟออกนอกเกมในสภาพหงายหน้าสับเข้า deck สอง ในช่วง main phase เรายกเว้นใน turn ที่ถูกสั่งใช้งาน เราสามารถรีมูฟการ์ดจากสุสานเราออกนอกเกมและนำ monster เผ่าสายฟ้าจาก deck เราขึ้นมือหนึ่งตัว เวทมนต์ปกตินะครับ ให้เลือกนำ monster เผ่าสายฟ้าที่มีพลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย หรือน้อยกว่าจากสุสานเรากลับขึ้นมือ สองตัว Search Field นะครับ สามารถนำเวทมนต์ field กับ จาก deck เนี่ยขึ้นมือหนึ่งตัว นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เวทมนต์ มาดูกับดักนะครับ กับดักใบแรกนะครับ กับดักต่อเนื่องนะครับ ตามที่ไงหน้าบนสนามเนี่ย การสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของ monster เผ่าสายฟ้าจะไม่สามารถถูกทำให้ได้ผลได้ สอง turn ละครั้งหากมี monster คำว่า Thunder Dragon นะครับ ถูกอัญเชิญแบบปกติ หรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบนสนามสำเร็จเนี่ย สามารถเลือกการ์ดเวทมนต์และการ์ดกับดักบนสนามหนึ่งใบ จากนั้นรีมูฟ monster เผ่าสายฟ้าจาก deck เราออกนอกเกมหนึ่งตัว ให้ทำลายการ์ดเวทมนต์และการ์ดกับดักที่ถูกเลือกด้วย กับดักปกตินะครับ สามารถสั่งใช้งาน Thunder Dragon Undead อันเดละอันเดละนะครับ ได้ turn ละใบเท่านั้น เมื่อถูกสั่งใช้งานให้เลือก monster เผ่าสายฟ้าจากสุสานเราหนึ่งตัว อัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่ถูกเลือก จากนั้นเราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่มีชื่อเหมือนกับ monster ถูกเลือกจากสุสานเราได้มากสุดเท่าที่ทำได้ monster ถูกอัญเชิญแบบพิเศษด้วยวิธีนี้จะถูกรีมูฟออกนอกเกมเมื่อ เมื่อถูกทำให้ออกจากสนาม แต่ถ้า monster ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษด้วยวิธีนี้ยังคงหงายหน้านะครับ เราจะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster ได้อีกยกเว้น monster เผ่าสายฟ้า กับดักสองใบก็หมดแล้วสำหรับ การ์ด of the Year นะครับของของ deck นี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นการ์ดใบไหนนะครับ ใช่การ์ดที่เราเลือกไว้หรือเปล่านะครับ ซึ่งการ์ดที่โหดที่สุดใน deck นี้ก็คือ การ์ดใบนี้นั่นเอง เป็น monster ธาตุมืดนะครับ แล้วก็ แปดดาวนะครับ ความโหดของมันนะครับ ก็แค่มี monster เผ่า เอ่อมี monster Thunder Dragon นะครับ กับ monster เผ่าสายฟ้าหนึ่งตัว แล้วต้องอัญเชิญแบบฟิวชั่น มันต่างกันตรงที่ว่าเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับ ก็คือตราบเท่าที่หงายหน้าบนสนามเนี่ย อยู่ใน monster zone เนี่ย ผู้เล่นฝั่งข้ามจะไม่สามารถนำการ์ดจาก deck ขึ้นมือได้ ยกเว้นการ draw phase นะครับ และหากการ์ดไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดเนี่ย สามารถรีมูฟ monster เผ่าสายฟ้าจากสุสานหนึ่งตัวแล้วก็กลับมาได้นะครับ ด้วย Attack สองพันหกร้อย Defense สองพันสี่ร้อย นะครับ ก็เป็น Thunder Dragon Dark นะครับ ก็ถือว่ามันเท่นะ มันเท่ มันเท่ ก็สำหรับ deck นี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ bye ครับ